พระเอกดังร่วมแสดงความยินดีเบลล่าราณีสังเกตที่มือดูดีๆชัดมาก เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญ กลับมาเป็นโสดจนทำเอาหลายๆคนนั้นแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าโดนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์พระเอกรุ่นน้องกองทัพพีคหลังเล่นละครด้วยกัน ล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีประกาศข่าวดีเปิดร้านคาเฟ่ใหม่โจ้สามร้อยหกสิบห้าอยู่แถว บี ที เอส วงเวียนใหญ่ โดยมีเมนูทั้งกาแฟและของหวานให้เลือกอย่างมากมาย รวมถึงมีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีเพียบ รวมถึงทางด้านกองทัพพีคคู่จิ้นเบลล่าราณีเดินทางมาที่ร้านร่วมแสดงความยินดีเบลล่าราณี แต่ที่ทำเอากรี๊ดยิ่งกว่าเมื่อเห็นภาพคู่ของเบลล่าราณีและกองทัพพีคโดยในภาพเห็นว่ากองทัพ พีคโอบด้านหลังแนบชิดเบลล่าราณีจนทำเอาด้อมเบลล่าพีคนั้นปลื้มหนักมาก